Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก พระอรหันต์ พระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นเลิศทางโลกและทางธรรม
พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระสัพพัญญุตญาณแก่เหล่าปัญจวัคคีย์โดยตรัสพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนาซึ่งเนื้อความในพระธรรมเทศนานี้พระพุทธองค์ทรงตำหนิหนทางปฏิบัติอันไร้ประโยชน์สองทางที่ภิกษุไม่ควรปฏิบัติคือ การปฏิบัติที่ย่อหย่อนเกินไปแสวงหาแต่กามสุขอันพัวพันหมกมุ่นแต่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสซึ่งเป็นคนกิเลสนะมิใช่ของพระอริยะมิใช่ทางตรัสรู้หาประโยชน์มิได้ หรือการปฏิบัติตนให้ได้รับความลำบากเคร่งครัดเกินไปกระทำตนให้ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นการกระทำที่เหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้น จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสชี้แนะวิธีปฏิบัติแบบมัชฌิมาปฏิปทาคือการปฏิบัติแบบทางสายกลางไม่หย่อนเกินไปและไม่ตึงเกินไป การดำเนินตามทางสายกลางซึ่งเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เรียกว่ามรรคมีองค์แปดได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สาม สัมมาวาจาเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะทำการงานชอบ ห้า สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะเพียรชอบ เจ็ด สัมมาสติระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ เมื่อจบพระธรรมเทศนาโกณฑัญญะก็เกิดธรรมจักษุคือดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีมลทินเป็นคนแรก สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จโสดาบันเป็นอริยบุคคลในชั้นแรกจึงทรงเปล่งอุทานด้วยความพอพระทัยด้วยพระดำรัสว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญแปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ด้วยพระพุทธดำรัสนี้คำว่าอัญญาจึงเป็นคำนำหน้าชื่อของโกณฑัญญะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนเป็นที่รู้ทั่วกันในนามว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ พระพุทธเจ้าประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์โดยชอบเถิด โกณฑัญญะจึงสำเร็จเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานับว่าเป็นพระสงฆ์สาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนาและการบวชด้วยวิธีนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา